เชี่ยตัวนี้ใหญ่ แต่ป๊อปมันเต็มคอยดูนะ เอ้าทำไมป๊อปเตือนน้ำเลยเนี่ย <laughs> ก็ตีอยู่คนเดียวใช่ไหม <laughs> ทุกคน ตีไม้เดียวตีไม้หนึ่งโดนนะแล้วก็โดนติดต่อกันเลย 3-4 ไม้ป๊อปเต็มผืนน้ำเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อด็อกฟิชชิ่งนะครับก็เขาเปิดแมตช์ปลากระพง800กิโลนะครับปลาก็อยู่ราวๆ 1,000 กว่าตัวนะพันเกือบ100ตัวนะ 1,000 เกือบ100ตัวนะครับนักตกปลาก็50คนนะครับแต่ไม่เต็ม น่าจะประมาณ40กว่าคนครับก็รวมๆครับปลาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะวันนี้ก็เอาอุปกรณ์จากค่าย KABTACKLE มาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคันจีดาจีวิงสาย PE สายฟูโรนะครับหรือรอกตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าปลาค่อนข้างที่เยอะมากมันแน่นอนนะครับอ่ะเตรียมของกันเดี๋ยวใกล้เริ่มแล้วนะครับน้ำเช้าก็เวท10-20นะซินิตดิมทูนะครับตัวนี้แล้วก็รอกตัวใหม่ จากซินิตนะครับตัวนี้เป็นรอบ7นะครับมันมี 6.5 กับ7นะอันนี้ก็จะเอาตัว7มาเพราะว่าต้องการความไวนะครับแล้วก็สาย PE 3นะครับซินิตพรีเมียมฟูโรคาร์บอนก็50ปอนด์เลยนะครับใส่เหยื่อแบบนี้นะพร้อมปลดนะครับพร้อมปลด นะ โอเคเดี๋ยวใกล้เริ่มแล้วอีก
ตอนนี้ก็ใกล้เริ่มนะคะทุกคน
1 นาทีนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แต่วันเลยนะ อะไรวะ อะไรวะ ตายแล้วตายแล้ว หลุดไป3ตัวคิดดู ไปสอง อุ้ย อะไรหลุดง่ายจังวะ โอ้ หลุดไปหลายตัวมากเลย
สามแล้ว
อะไรวะ อัดแรงไม่ได้เลย แค่สามทางก็มี
ล่างงั้นเดี๋ยวคันหัก
อะไรวะ อุ้ย อะไรของมันวะเบ็ดกูก็ใส่ วะ ไอ้เชี่ยเบ็ดอะไรวะเนี่ย โอ้เบ็ดก็ไม่ได้ง้างอะไรเลยนะ
ใช่ มันเราตักไม่ได้ไง
โอ้โห งงเลย หลังนะครับหลังนะครับ เชี่ยตัวนี้ใหญ่ โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น ตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่ใส่ได้ตัวใหญ่ครับ ระวังขาดนะนะชัย
เอ้ยหมวกใครเอ่ย หลังนะครับ เฮ้ย โดนใหญ่ ทุกคนตอนนี้นะผมก็พักนะเพราะว่าปลานี่เดือดเดือดมากเลยนะตอนเช้าแต่หลุดกันเยอะมากนะผมคนเดียวนี่ก็หลุดเป็น10แล้วนะ แล้วทุกคนก็ตีดูเงียบทั้งบ่อทุกคนเลย เงียบทั้งบ่อครับโอ้โห ตอนนี้ก็ขุดกันอยู่นะเราก็นั่งพักกันก่อนเดี๋ยว รอสักแป๊บนึงนะครับตอนนี้มันช็อตอยู่เดี๋ยวค่อยไปตกใหม่นะครับ น้ำวนๆอยู่เลย ไมโครครับไมโครอุ้ยหลุดครับกัดโคตรเบาอ่ะ โอ้ วันนี้คุณหลุดเยอะมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ต่อครับปลาวิ่งวุดไปหน่อยโอ้หลุดเยอะมากเลยวันนี้โหผมหลุดน้ำเดือดผมหลุดอย่างเดียวเป็น10แล้วนะได้4ตัวที่ดู บุกิ สายนะสายไกลนะสายไกลนะ สายไกลนะ สายไกลนะครับสายไกลนะครับ มานี่แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ เฮ้ย
ไม่ได้ช้อนปลาให้พี่ชาย
เฮ้ยปล่อยให้ปลาออกจากสวิงได้ไงเนี่ย
เนี่ยผมบอกมีปลากลางบ่อไม่มีปลา
เรียบร้อย
ไปหัวบ่อไปเกะกะเขาอีก
ขอบคุณครับ เฮ้ยจุ๊บ
ไปยังสีไร
เขียว
เดี๋ยว
นะกัดคาบุกิซิกสแมัชครับตัวนี้2นิ้วนี่เลย ครับ คันจีระจีวิง 4-8 สาย 0.4 อ่ะตีต่อครับผม มา ช่วงบ่ายคิดแล้วไม่ออกครับกัด popper ครับ ใช้คันเจระตัวใหม่นะตัวนี้เป็นคัน prototype อยู่ weight 86ครับ คิดอะไรไม่ออกตามบ้วนมาทีนึงแล้วก็ตูมเลย พักบ่ายครับ ตีต่อก็ป๊อปกันเต็มคอยดูนะ แม่งดูดไปแล้วด้วย โอ้ยเฮ้ยสองรอบแล้วนะ ไม่เฮ้ย พ่วงนี่กู โดนกูเนี่ย สัตว์แม่งดูดหลายรอบจัด อ่ะเบอร์สอง รีบๆหน่อย คู่แข่งเยอะกู ปลาเก็บกูเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยผมคอมพี่ปะ อ๋อนึกว่าผิวน้ำ <laughs> อะไรวะ ปลาผมอยู่แบบนี้นี่เอง โชกอีกหนึ่งนะ
ใจแล้วป๊อปมา
ที่กำลังเต็มแล้ว แล้วแต่จังหวะคน ทุกไม้ <laughs> ตามตัวติดเลย เนี่ยยังตามอยู่เลย ฮะ นั่นไง ปลาผมอยู่เงี้ยพี่ท็อปผมเก็บเหยื่ออื่นไม่กินเลยดิ <laughs> ไม่เคยไม่ได้เลยดิปลาเก็บอะ <laughs> น่าจะป๊อปว่าไปแล้วตัวที่สี่แล้วเนี่ย ผมไม่โดนเลย
พี่ชัยแหละคนเปิด
ผมไม่โดนเลยกันลงกันเลยอะไรก็แล้วแต่
เอาแล้วเว้ย
เอ้า ปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะครับ
นี่ใส่เบ็ดที่ก้อน ไม่เอาเลยวะ
ตัวที่ห้าที่หกวะ5 6นี่แหละ หืม ไม่ ใช่พี่ ผมใช้หมดแล้ว มันทางของผม <laughs> อยู่ที่จังหวะ นะฮะ เสียหลุด หลุดครับหลุด โดนไหมอ่ะอยู่ดิ เอ้าทำไมป๊อปเตือนน้ำเลยเนี่ย <laughs> ก็ตีอยู่คนเดียวใช่ ก็ตีอยู่คนเดียวนะเมื่อกี้
ไม้ติดใครก็เอาเลยครับ
ได้ห
ตีเดียวสามไม้ติดใคร
กเจ็ดตัวมั้งนะเกี้ย อ๋อขอหยุดขอหยุดอย่าเคาะรัวหยุดหยุดเลยหยุดเคาะจมๆนะเนี่ยเคาะสักทีแล้วหยุดเอ้คู่แข่งเยอะหายเลย <laughs> ต้องจอดรอ ห้ามเคาะเร็ว
หรอ
จอดรอเลยเนี่ยเคาะแล้วหยุด ก็พี่เขาเคาะรัวๆแล้วก็หยุดเนี้ยตกไป นู่นแหละสายวิ่งไปนู่นนะถึงวัด
ปลาเหยื่อปลอม
ที่จริงมันควรมันกัดตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ได้ใช้มันนะ คิดอะไรไม่ออกเลย
หยิบปลั๊กมาเคาะเอ้ยหยิบป๊อปมาเคาะ
ผมบอกแล้วโห ฝั่งนู้นอยู่เลยบอกเดี๋ยวผมกลับไปตีป๊อปเลย ไม้แรกโดนเลย
อุ้ย
เฮ้ย พี่เอ้าหลุดไม่ได้วัดนึกว่าออยมองไม่เห็น ไม่ได้วัดนึกว่าออยติดสายไปเมื่อกี้มันกัดพี่มันดูดทุกคน ตีไม้เดียวตีไม้หนึ่งโดนนะแม่แล้วก็โดนติดต่อกันเลย 3-4 ไม้ <laughs> ป๊อปเต็มผืนน้ำเลยทุกคน สร้างกระแสสร้างกระแสแล้วกัดอยู่กัดอยู่ด้วยนะไม่ได้ว่ากัดแล้วไม่อยู่ด้วยนะว่าจะไม่ถึง10ถึงไปแล้วเนี่ย
ใคร
<laughs> ก็ที่เลิกได้6ตัวเอง
อ่า อ๋อหมายถึงน้ำเช้าเหรอ
น้ำเช้าได้4ไงแรกเราไป2ตัวใช่ไหมล่ะก็เป็น5ใช่ไหมล่ะ เก็บอีก2 7 10กว่าแล้วนะ กูไปตีผิดที่นี่หว่าเมื่อกี้ ฮะ หลังจากสร้างกระแสนานกว่าจะได้อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยโดนแล้ว จริงป๊อป9เนี่ย
อุ้ย นี่ อืม อู้ ไม่ค่ะอยู่ค่ะ อ้าวอันนี้หลุดของจริง
เก็บง้างวะดูดิ
ไม่นะ
ไม่งั้นจะตีไหม เหมือนจะตามมาหรือเปล่า ดูบ้างนะ อาขวานะครับอาขวานะอุ้ยกระโดดเหมือนจะหลุด โอ้โหตัวแค่นี้ครับ หลุดไปดิ มาอีกตัวครับ บิมบิมบิม นี่เด้งๆเลย นี่คันเจดาจีวิงนะครับเวท86นะ อันนี้ prototype อยู่นะ ดูปลาเดี๋ยว ตึงขนาดไหนให้ดูแล้วกันนี่ป๊อป20กว่ากรัมนะครับ อุ้ยอุ้ยโทษพี่เค โอ้ย ป๊อปจ้ะ พอพันไหมมีพันไหมเอานี่นี่ ยุ่งเหยิงแล้วยุ่งเหยิงแล้วมา อีกตัวครับ หลังจากที่นานเป็นชั่วโมงแล้วนะเพราะว่าน้ำเดือดจากการ popper นี่เริ่มจะ ซาลงเยอะเลย ทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาในการตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลประกอบการในกระชังกันนะครับตอนเช้าน้ำเช้าได้มา4ตัวนะครับ4ตัวแล้วก็แค่มาได้อีก2ตัวเป็น6ตัวอีกนะตอนเช้าได้เป็น6ตัวอีกเราเครียดมากเลย ว่าจะทำยังไงดีนะครับก็เลย บ่าย2เนี่ยหยิบป๊อปมาตีไม้แรกโดนนะครับไม้2ตามมาติดนะยาวยันไม้7นะครับแล้วก็สักพักนี่ป๊อปเกลื่อนเลยเกลื่อนบ่อเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับว่าเมื่อเช้าเนี่ย6ตัวแล้วตอนบ่ายอีกกี่ตัวนะมา โอ้โห นี่ กี่ตัวเนี่ย นับกันเลยนะ1 2 3 4 5 6 3 4 5 6 7 18โอ้โห รอดมาได้ไงเนี่ย18ตัวครับทุกคนฮะตอนเช้าก็ใช้เป็นคันดีมทู10 20นะครับกับรอกตัวใหม่นะครับซินิตนะตัวนี้มีรอบ7แล้วก็รอบ 6.5 นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มาคอปลั๊กนะครับคอปลั๊กเก็บได้มาตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นคันเจียระจีวิงนะครับ5-10นะเป็นคัน base เลย5-10 Action L นะครับ นี่เบาๆเลย5-10นะแล้วก็มาเก็บอีกคันหนึ่งเป็นเจียระจีวิงนะครับตัวนี้ weight 4-8ตัวนี้น้ำหนักเบานะ77 กรัมตัวนี้เบาๆเลย นี่แล้วก็คันตัวใหม่ที่เอามาใช้คอป๊อปนะครับตัวนี้เป็นคันตัวใหม่เดี๋ยวออกประมาณสิ้นปีนะครับตัวนี้ weight 86 เป็น prototype อยู่นะครับ weight 86 ของเจียระจีวิงก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ใช้สายซินิตพรีเมียมกับซินิต Extreme ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ fluorocarbon เป็นซินิต FC นะครับนะทั้งหมดนี้ก็จากบริษัท KABTACKLE ทั้งหมดเลย โห นึกว่าจะไม่รอดนะครับเมื่อเช้าได้แค่6ตัวแล้วก็มาได้ปลาเพิ่มอีกจากการตีป๊อปโอ้โห รวยกันไปนะโอเคก็ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ช่อง Fishing NT นะครับ โอเค ไปกลับบ้านกัน